ตอนนี้ค่ะทุกอย่างในโลกใบนี้มันมีแต่เรื่องง่ายค่ะเพราะเราไม่เคยมองมันว่าเป็นเรื่องยากแล้วดูนี่นะคะเอกสารการส่งออกทั้งหมดพร้อมแล้วหนาเป็นปึกขนาดนี้นะคะพร้อมคุยกับต่างชาติพร้อมที่จะให้ต่างชาติตกลงสั่งกับเราเป็นแสนกล่องแล้วอะไรที่คุณบอกว่าคุณทำไม่ได้คุณมีหน้าที่แค่เจรจาใช้ Google เจรจานะคะเออเป็นภาษาอังกฤษนะคะไปโหลดมานะคะคุณจำชื่ออันนี้ไม่ได้แล้วนะคะก็ไปทำถามกันเอาเองนะอย่าถามครู <laughs> นะคะเออไปถามกันเอาเองนะมันจะมีแบบเว็บที่เออมันจะมีแบบไว้แปลอะไรอย่างงี้นะคะ จะบอกว่าอ่าเดี๋ยวก่อนนะอุ้ยทำไมครูค้างขี้เหร่จังเลยนะคะอ่ามาแล้ว <laughs> นะคะจะบอกว่า นี่นะคะ เป็นเอกสารที่หลายคนนะคะ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วบริษัทมีอะไรบ้าง คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมครูมั่นใจสุดๆว่านพเก้าไประดับโลก นพเก้านะคะไม่ว่าวันนี้คุณขออะไรมาคะเรามีอยู่ในมือคุณรู้ไหมแม้กระทั่งอะค่ะแม้กระทั่งการที่ ลมอะค่ะลมที่ใช้เป่าแสงแดดอะค่ะที่ใช้อบ เป็นเคมีไม่ได้แม้แต่นิดเดียวคุณเคยรู้ไหมคะ อะไรที่จะทำให้เราไปสู่ระดับโลกแบรนด์ไม่กี่แบรนด์นะคะที่จะสามารถไประดับโลกได้ ไม่กี่แบรนด์นะคะไม่กี่ชนิดนะคะเพราะส่วนใหญ่ระดับโลกอะค่ะจะเข้าบ้านเรา แต่ไทยอะค่ะที่จะไประดับโลกน้อยมากแต่ถามว่าน้อยมากก็หนึ่งในนั้นก็นพเก้าไงคะไม่ต้องคิดเยอะนะคะไม่ต้องคิดเยอะไม่ได้ยากเลยนะคะครูไม่เคยคิดว่าอะไรยากสำหรับครูทั้งๆที่ครูค่ะพูดภาษาอ๋อ translate ใช่แล้วค่ะนะเออแบ่งปันกันคุณดูนะคะนพเก้ามีเอกสารหนาขนาดนี้นะคะเป็นทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยในฉบับเดียวกันเราทำไว้ให้สำหรับคนที่เราทำภาษากลางนะคะคือภาษาอังกฤษกับภาษาไทยเพื่อที่จะเจรจากันเพื่อที่ให้เขาได้ดูนะคะว่าเรามีอะไรที่คุณนะคะต้องการนะคะเพราะฉะนั้น มันอุ่นใจมากอะค่ะอันแรกเลยนะคะอ่าเดี๋ยวครูจะให้คุณดูได้แค่เฉพาะบางอันเท่านั้นนะคะ Google Translate โอเคนะคะ อ่ะดูนะคะครูให้คุณดูตรงนี้ อันนี้นะคะอันนี้เป็นใบรายงานผลการทดสอบนะคะทดสอบอะไรทดสอบว่าสมุนไพรเราอะค่ะ ตัวนี้ต้องออกจากแลบนะคะสมุนไพรเรามีพลังงานเท่าไหร่นะคะมีมีไขมันเท่าไหร่มีไขมันทั้งหมดอิ่มตัวไม่อิ่มตัวคอเลสเตอรอลเท่าไหร่โปรตีนเท่าไหร่คาร์โบไฮเดรตเท่าไหร่นะคะอ่ะอย่างเงี้ยค่ะอันไหนไม่พบเขาก็เขียนว่าไม่พบอันไหนมีต่อหน่วยเท่าไหร่ อย่างเงี้ยค่ะ นั่นหมายความว่าอะไรคะแลบรับรองแล้วไม่ต้องเอาไปตรวจได้ลำบากนะคะหลายคนนะคะแต่ครูก็ไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่าอะไรมันเป็นดาบสองคมถ้าครูบอกว่าโอ้ยไม่ต้องตรวจหรอกครูมีแล้วเขาก็จะเอ้ยไม่บริสุทธิ์ใจอ่ะก็ปล่อยให้เขาไปตรวจเพราะเราไม่เสียตังค์แต่เขาเสียตังค์เราก็ปล่อยให้เขาไปตรวจนะคะ ถ้าเขาไม่เชื่อก็ปล่อยเขานะคะเพราะเรามีใบที่มันเป็นเอกสารที่ยืนยันมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็นี่นะคะได้รับการรับรองมีลายทรงลายเซ็นนะคะ มีทุกอย่างครบลายทรงลายเซ็นนะคะโอ้ยนะคะไม่อยากมาโชว์เฉยๆนะคะแต่วันนี้ต้องโชว์เพราะว่าอยากให้ทุกคนมั่นใจค่ะว่าคุณจะเดินอย่างมั่นคง ไม่ใช่ เดินถอยเย็บถอยเย็บถอยอันนี้อันนั้นเอาให้มันสุดๆสักทาง รวยให้มันไปสุดทางสักทีนะคะเนี่ยค่ะมันจะบอกเลยว่าเรามีอะไรเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่โปรตรงโปรตีนเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะมีเปอร์เซ็นต์อะไรเท่าไหร่มีไขมันไหมมีคาร์โบไฮเดรตไหมมีโน่นมีนี่มีนั่นทุกอย่างครบจบกระบวนการนะคะเพราะฉะนั้นทำไมครูถึงบอกคุณถูกว่ากินนพเก้ากินไปเถอะกินตลอดชีวิตถ้าคุณกินข้าวได้ถ้าคุณกินอาหารอย่างอื่นได้ตลอดชีวิตคุณกินไปเถอะชานพเก้าอะค่ะ <laughs> นะเพราะว่าไม่อยากจะบอกเลยว่ามันมีอะไรบ้างนะเออบอกแค่ว่ากินไปเถอะนะคะ มีอะไรอีกนะ นะคะอันนี้นะคะเป็นหนังสือรับรองนะคะที่รับรองว่านพเก้าเป็นสินค้าโอท็อปนะคะโอท็อปโอท็อปโอโอท็อปนะคะเป็นหนังสือรับรองว่านพเก้านะคะผ่านโอท็อปนะคะตอนนี้เราได้สี่ดาวจริงๆเราจะต้องได้ห้าดาวแต่ที่เราได้สี่ดาวเพราะว่าเราไม่เคยไปออกบูธให้กับ โอท็อป นะคะนั่นแสดงว่าจริงๆเราได้ห้าดาวสินค้าของเราได้ห้าดาวแต่ที่มันออกให้เราสี่ดาวที่เราเห็นว่าเราได้สี่ดาวเพราะว่าดาวที่ห้าคือเราไม่เคยไปออกบูธของ โอท็อป นะคะโอเคชัดเจนชัดเจนนะชัดเจนโอเค